สวัสดีนะทุกคน นิกกี้มีนัดถ่ายงานกับน้องบิ่มบิมนะ แต่ว่าคุณเขาต้องไปทำฟันก่อน ก็เลยให้ไมเคิลพาน้องไปสระผม แล้วหลังจากที่ทำฟันเสร็จนะทุกคน คุณเขาก็มานั่งรอไมเคิลกับน้อง ตอนที่รอก็แวะเข้าจอยไลฟ์กับไอด้วย ไลฟ์ของไอตัวนี้คือเราลงไว้แล้วนะทุกคน ตามไปดูกันได้ถ้าใครยังไม่ดู แล้วหลังจากนั้นนะที่ไมเคิลมาแล้ว คุณเขาก็ไปทำผมนะทุกคน แล้วพอเสร็จแล้วก็คงถ่ายงานกันนะทุกคน แล้วก็มีเต้น TikTok กันด้วย อันนี้คือน่ารักมากเลยนะทุกคน
But I don't sleep enough without you, and I can't eat enough without you. If you don't speak, does that mean we're through? Don't like sneaky shit that you do.
เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูตอนก่อนที่คุณเขาจะไปทำฟันนะทุกคน คุณเขามีแวะเข้าไลฟ์ของฮินด้วย ตอนที่ฮินไปรอคุณเขาที่บ้านนะทุกคน
ไม่มีคนคอมเมนต์พอดีว่า อ่า ขอเจ้าของยัง
เออ ยังไม่ขอเลย
อ่าขอขอดูหนะครับพี่
โอ้ย มึงไม่เคยไปเปิดเพห้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยาดมเนี่ยกูให้เฉพาะผู้หญิงดม
อ๋อ คืนนั้นคืนครับพี่ นั้นคืนดีกว่า
โอ้ย หมวกใครอ่ะนั่นน่ะ
อ๋อหมวกพี่ครับ
โอ้โห
เสื้อก็เสื้อพี่ครับ
เสื้อก็เสื้อ
เสื้อก็เสื้อพี่ครับ
แต่ละอย่างไอ้หิน
หมดเลย มีกางเกงตัวเดียวของผม
กางเกงในอ่ะ
ของผม
อ๋อโอเค
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน
พี่เคิล
ครับ
น้องบิมเขาสาผมอยู่อ่ะ
อ๋อครับได้พี่
กูว่าเผลอๆกูทำฟันเสร็จก่อนมึงมาอีกนะเนี่ย
อ๋อพี่ทำเสร็จแล้วเหรอ
กูถึงแล้วเนี่ย
ยังไม่
อ๋อเพิ่งถึงของทำแป๊บเดียวซี่เดียวไม่แน่พี่
ครึ่งชั่วโมง
อืม ได้ครับเนี่ยผมรอรออยู่ครับ
มาคลินิกหมอฟันนะครับ
โดนครบเซต ทั้งตัว
ดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ชาย นี่จอดตรงตรงนี้ได้ครับ
พี่เติมส้มข้าวโคตรไวอ่ะพอพี่นิกกี้ขึ้นปุ๊บมาเลย เหมือนรู้อ่ะ
อะไรนะ
เอ ไอ เอ ไอ
อะไรนะ
พี่ต้นส้มเข้ามาโคตรไวอ่ะพอพี่ขึ้นปุ๊บพี่ต้นส้มมาเลย
ครับพี่ ฝั่งตรงข้ามอะครับ กูว่ากูทำฟันเสร็จไอ้เครื่องยังไม่มาเนี่ยเดี๋ยวกูนั่งเมารอแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ข้างๆมีพอดี
เออ กูเคยมานั่งกินคนเดียวนะตรงเนี้ย
ครับพี่
เฮ้ยพี่ตูนไลฟ์อินภูเก็ตว่ะ พี่เคิล
เออใช่ใช่ใช่บริษบอกบอกไอ้ช่วยจองตั๋วหน่อยอยากไปดูพี่ตูนที่ภูเก็ต
ได้ครับได้ครับ
ปีหน้าเหรอเขาเล่น
อะไรอะไรถามอะไร กิน
ไม่เมื่อกี้พี่วลิศพูดเรื่อง พี่ตูนเล่นคอนเสิร์ตการกุศลอยู่พอดีเลยครับ
ใช่ใช่ใช่พี่ตูนเขาจะมีคอนเสิร์ตเดือนมีนาไงภูเก็ต
อ๋อ
ไปไหมล่ะ
โอ้
ไปไหมเราก็ไป
อยากไป คอน
ไปถ่ายไปถ่ายรายการ
คอนเสิร์ตพี่ตูนสักครั้งครับ
ก็เราไปถ่ายรายการกันด้วยไง
น่าสนใจครับพี่
เอามา
ได้ครับดีเลยครับ
เอ้ยบริษมึง
แล้วเออ ทำอาหาร
ไอ้ บริษมึงมึงบอกเด็กฝึกงานด้วยว่าคอนเสิร์ตพี่ตูนล่าสุดเนี่ยพี่ตูนเขาให้กูนั่งห้องเดียวกับใครวะ มันจะได้รู้รุ่นหน่อย
เดียวกับพี่ก้อยเลยครับ แล้วก็น้องทะเลครับ
นี่เป็นไงไอ้หนู
พี่ก้อยกับน้องทะเลครับ
เป็นไงอาร์ได้ยินไหม
ฮะ
ได้ยินเปล่า
อาร์
ได้ยินไหม
พี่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 สุดอ่ะ
โอ้ ก็น่าจะเป็นข้อหลักเลยอะแบบ
ต่อไปไอ้เหี้ย
แฟนพี่ตูนไง
ขอบคุณครับพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะโดนจำกัดแอดกั้นเหรอ
ไม่ใช่ ผมตั้งอันนี้ไว้
คืออะไรอ่ะ
เว้นไหนผมเสี่ยงไงเพราะ ติ๊กต็อกผมไม่จะไอ้นี่ไง
ที่จะถ่ายแอป แดง
อ้าว ไอ้ร้านเฮ้ยไอ้ร้านที่เราชอบนั่งกินกาแฟกันใต้คลินิกหมอแม่งปิดเอาอ่ะ
เอ้า
อ้าว
เขียนว่าพื้นที่ให้เช่าแล้ว
เอ้า
อ้าว
ปิดแล้ว
เอาละครับ
ไม่มีกาแฟกินแล้ว
ปิดซะแล้ว โอ้ยเหี้ยกล้องหล่นไปสัตว์เลย
พี่นิกกี้ครับ
ว่า
อันนี้กินได้ไหมครับพี่
ไปมึงจะ ทำอะไรก็เรื่องของมึงเถอะ
กินได้กินได้
กินเลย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 เปิดกินเลย เอาทุกอย่างแล้วมึง
อย่าดูพวกของเขาหมัวเอาของเขาเที่ยวของเขา ของกินก็กินอะ ได้ใจ
สวัสดีครับ
ไม่แต่หอมจริงๆอย่าดูว่ายกเขากลับบ้านเขาเล่นอะไรวะพี่
น้องหินครับตอนนี้พี่มาทำฟันแล้วเดี๋ยวไว้คุยกันนะครับ
ได้ครับพี่
โอเคครับ
ได้ครับ